สวัสดีครับท่านผู้ชม สถานการณ์การสู้รบระหว่างทหารของพลเอกมินอ่องลาย กับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ โดยเฉพาะบริเวณริมชายแดนที่มีผลกระทบกับไทยนั้นดูเหมือนครับว่าทหารพม่าต้องการให้กองกำลังน้อยใหญ่ในรัฐกะเหรี่ยง มาช่วยทหารพม่าในการสู้รบกับกองกำลังฝ่าย KNU จนพลเอกบจแฮรองผู้บัญชาการกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ KNLA แห่งสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ KNU ได้ส่งสารถึงผู้นำกองกำลังชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ได้แก่กองทัพกะเหรี่ยงประชาธิปไตย ผู้มีความเมตตา หรือ DKBA หรือกะเหรี่ยงพุทธ สภาสันติภาพแห่งกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ KNU KNLA PC หรือกะเหรี่ยงคริสต์และกองกำลังพิทักษ์ชายแดน หรือ BGF โดยขอให้ชาวกะเหรี่ยงทั้งมวลรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว ต่อสู้กับกองทัพพม่า ในจดหมายของพลเอกบจแฮยังเปิดเผยถึงแผนการของกองทัพพม่าครับ ที่จะใช้กองกำลังกะเหรี่ยง BGF มาทำการรบกับทหารกะเหรี่ยง KNLA กองพลน้อยที่ 5 เนื้อความบอกครับว่า การใช้ยุทธวิธีโจมตีทางอากาศของข้าศึก เป็นการแสดงให้เห็นว่าพวกเขามีความอ่อนแอในการปฏิบัติการภาคพื้นดิน พวกเขาไม่สามารถส่งกำลังเสริมเข้ามายังพื้นที่แนวหน้า ซึ่งถูกปิดล้อมโดยกำลังพลของเรา ตอนนี้พวกเขาจึงต้องการใช้กองกำลังพิทักษ์ชายแดน BGF ในการปฏิบัติการช่วยเหลือกองทัพพม่า ด้วยเหตุนี้พลเอกบจแฮจึงเรียกร้องครับว่า แผนการของข้าศึกในครั้งนี้ไม่เป็นผลดีต่อประชาชนชาวกะเหรี่ยง แผนการนี้จะทำให้คนกะเหรี่ยงด้วยกันเองต้องรบกัน ดังนั้นจึงขอร้องให้พวกท่าน ยืนหยัดทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยง ยืนอยู่เคียงข้างความถูกต้อง ร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์ และรวมกันหาแนวทางสันติภาพที่แท้จริง ล่าสุดเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พศ 2564 พันเอก ซอชิตตู เลขาธิการกองกำลังป้องกันชายแดนในรัฐกะเหรี่ยง และผู้บังคับการกองบัญชาการควบคุมที่ 3 กองกำลังพิทักษ์ชายแดน BGF ที่ 1022 ได้แถลงครับว่า จะไม่ให้ความช่วยเหลือทหารพม่าโจมตีกองพลน้อยที่ 5 KNU KNLA ซึ่งการประกาศครั้งนี้ถือเป็นจุดยืนและท่าทีของผู้นำ BGF ที่แถลงต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกครับท่านผู้ชม ซึ่งในช่วงต้นปีที่ผ่านมานั้นครับพันเอกหม่องชิดตู่ผู้บัญชาการทหารกองกำลังพิทักษ์ชายแดน BGF ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมป้องกันประเทศกับทหารรัฐบาลเมียนมาทางด้านภาคตะวันออกเฉียงใต้ตรงข้ามจังหวัดตากและกาญจนบุรีได้มีคำสั่งให้ทหาร BGF จำนวน 13 กองพันซึ่งเป็นทหารติดอาวุธประมาณ 5,000 นายลาออกจากกองกำลัง BGF ทั้งนี้เพื่อประท้วงกองทัพเมียนมาที่บีบบังคับให้นายทหาร 3 นายซึ่งประกอบไปด้วยพันเอกหม่องชิดตูพันตรีโบตินหม่องหรือหม่องวินและพันตรีโมตงที่คุมกำลังทหารด้านจังหวัดเมียวดีลาออกจากกองทัพ BGF และหนึ่งในจำนวนนี้พันตรีโมตงผบ.พันดูแลทางตอนใต้จังหวัดเมียวดีตรงข้ามอำเภอแม่สอดได้ไปรายงานตัวโดยลาออกที่กองบัญชาการกองทัพภาคตะวันออกเฉียงใต้ไปแล้ว ส่งผลให้ทหารกะเหรี่ยง BGF เกิดความไม่พอใจและเกิดความขัดแย้งภายในทหารกะเหรี่ยง BGF การประกาศตัวจะไม่ช่วยทหารพม่ารบกับฝ่าย KNU นั้นครับถือว่าเป็นการสะเทือนต่ออำนาจของพลเอกมินอ่องลายเป็นอย่างมากเพราะนอกจากจะเป็นการขัดคำสั่งของเขาแล้วยังหมายถึงการที่พลเอกมินอ่องลายจะสูญเสียผลประโยชน์จำนวนมหาศาลที่3นายทหารคนสำคัญของกองกำลังพิทักษ์ชายแดนพม่าหรือกะเหรี่ยง BGF โดย3เจ้าพ่อชิดตู่โมโต่งหม่องวินพวกเขาเป็นผู้ทรงอิทธิพลตลอดแนวชายแดนด้านจังหวัดตากที่บริเวณดังกล่าวเป็นที่ทราบกันดีครับว่ามีทั้งธุรกิจสีเทาสีดำลักลอบส่งสินค้าตามช่องทางธรรมชาติไปจนถึงบ่อนคาสิโนอีกทั้งยังมีนักลงทุนจากฝั่งไทยที่มีอิทธิพลกลุ่มหนึ่งได้ขนเงินไปลงทุนในทำเลทองสร้างเมียวดีคอมเพล็กซ์เป็นบ่อนและสถานบันเทิงขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้แม่สอดแค่ 5-6 กิโลเมตร ห่างสนามบินเพียง 2 กิโลเมตร การเดินทางข้ามไปมาสะดวกไม่ต้องทำเอกสารใดๆทั้งสิ้นจากท่าน้ำไม่เกิน 2 นาทีก็ถึงบ่อนแล้วครับทำให้บ่อนเดิมของบริษัทโกโก้ได้รับผลกระทบต้องย้ายไปเปิดใหม่อีกจุดชื่อ Star Complex กลายเป็นแหล่งบันเทิงที่สร้างความคึกคักให้แก่เมียวดีเช่นเดียวกับกลุ่มทุนจีนหลายกลุ่มที่เข้ามาลงทุนในช่วงหลังที่มันสร้างรายได้มหาศาลให้กับชิดตู่โมโตมองวินและได้ทำให้สามเจ้าพ่อกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลทั้งด้านการเงินและด้านอำนาจอิทธิพลในพื้นที่ที่ใครที่จะไปทำธุรกิจชายฝั่งพม่าต้องรู้จักครับท่านผู้ชมว่ากันครับว่าการส่งสินค้าออกจากฝั่งเมียนมาผ่านด่านแม่สอดของไทยมูลค่าปีหนึ่งนับแสนล้านบาทแต่มีข่าวลือครับว่าสินค้าดังกล่าวที่ผ่านข้ามสะพานไปอย่างถูกต้องไม่เกิน 30% ครับที่เหลือมุดไปทางท่าเรือไม่เท่านั้นยังลือกันอีกครับว่า มีนักแสวงโชคจากฝั่งไทยที่ข้ามไปเล่นหมดเนื้อหมดตัวเป็นหนี้เป็นสินครอบครัวล่มสลายดังนั้นหากสามเจ้าพ่อคุมกำลังช่วยฝ่ายทหารของพลเอกมินอ่องลายเมื่อฐาน KNU แตกพ่ายกองกำลังกลุ่มต่อไปที่จะถูกปราบปรามก็คงจะหนีไม่พ้นกองกำลังของสามเจ้าพ่อขาใหญ่ในพื้นที่ดังกล่าวครับท่านผู้ชม เพราะรัฐบาลทหารนั้นอยากจะชนะอิทธิพลของกลุ่มพวกเขานั้นเพื่อจะนำเอารายได้ที่จัดเก็บมาเป็นภาษีมาเพื่อพัฒนาประเทศโดยภาษีส่งออกชายแดนที่ถูกต้องมันน้อยกว่าที่ควรจะเป็นอย่างมหาศาลเพราะเป็นเขตอิทธิพลของชนกลุ่มน้อยที่รัฐบาลเมียนมาเป็นผู้ให้เอกสิทธิ์ซึ่งที่ผ่านมานั้นครับก็มีความพยายามหลายต่อหลายครั้งครับในการเข้าไปจัดการในพื้นที่แต่ก็ไม่สำเร็จส่วนทหารที่สามเจ้าพ่อคุมกำลังอยู่นั้นครับแม้ว่าจะขึ้นชื่อครับว่าเป็นส่วนหนึ่งของกำลังพม่าแต่เงินเดือนที่พวกเขาได้รับนั้นล้วนแต่ได้รับจากสามนายทหารนี้เป็นส่วนใหญ่โดยนำเอารายได้ต่างๆในพื้นที่มาบริหารจัดการกับค่าใช้จ่ายทางทหารและแบ่งบางส่วนเข้ารัฐ จากเหตุผลดังกล่าวนั้นครับถ้าหากพันเอกชิตตู่จะสู้กับทหารพม่าตรงๆสุดท้ายก็คงจะหนีไม่พ้นความพ่ายแพ้ที่จะตามมาแต่หากรวมผนึกกำลังกับกลุ่ม KNU เขาก็ยังจะเป็นผู้ทรงอิทธิพลอยู่ในพื้นที่เช่นเดิมนั่นเองครับท่านผู้ชมซึ่งการสู้รบในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนั้นดูเหมือนครับว่าฝ่ายกะเหรี่ยง KNU จะมีความได้เปรียบในพื้นที่ดังจะเห็นครับว่าเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ฐานกะเหรี่ยง KNU จำนวน 40 นายได้เข้ายึดฐานอุสุท่าซึ่งเป็นฐานที่มั่นของกองทัพเมียนมาตั้งอยู่ระหว่างฐานซอแลท่าตรงข้ามหมู่บ้านแม่สามแลบอำเภอศพเมยกับฐานดาร์กวินและสามารถยึดอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ประกอบไปด้วยลูกกระสุนปืนคอขนาด 60 มิลลิเมตรได้จำนวนมาก โดยเมื่อทหารกะเหรี่ยง KNU ไปถึงได้พบครับว่าทหารเมียนมาประมาณ 24 นายได้หนีไปสมทบกับทหารเมียนมาที่ฐานดาร์กวินก่อนหน้านี้แล้ว และก่อนที่จะถอนกำลังพวกเขาได้เผาทำลายที่พักและบังเกอร์ทิ้งอีกทั้งก่อนหน้านี้นั้นครับทางทหารกะเหรี่ยงได้ส่งพลซุ่มยิงมาลอบสังหารฐานเมียนมาในฐานดังกล่าวต่อเนื่องมาหลายวันแล้ว ทำให้ทหารเมียนมาเห็นครับว่าหากยังอยู่ที่ฐานดังกล่าวต่อไปอาจจะถูกทหารกะเหรี่ยงเข้าโจมตีและแตกพ่ายได้ ซึ่งบริเวณฐานดาร์กวินของทหารเมียนมานั้นครับพบครับว่าไม่มีการสู้รบกันกับทหารกะเหรี่ยงมาแล้ว2วันทำให้ประชาชนในพื้นที่บ้านท่าตาฝั่งอำเภอแม่เสรียงบางส่วนที่อาศัยอยู่ที่หลบภัยห้วยแม่กองคาได้เดินทางกลับไปยังที่พักอาศัยเดิมแล้ว แต่ก็มีบางคนรอให้สถานการณ์ในเมียนมาสงบก่อนและยังคงเหลือแต่ผู้สูงอายุรวมถึงเด็กบางส่วนครับที่ยังอยู่ในศูนย์พักพิงที่ทางเจ้าหน้าที่จัดให้ ซึ่งก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไปครับว่านายพลมินอ่องลายจะแก้เกมในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงอย่างไรครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ